สวัสดีครับทุกคน ทอมคิดว่าหลายๆคนพอเห็นฉากของทอมในวันนี้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกแปลกใจหน่อยใช่ไหมครับ เพราะว่า วิดีโอของช่อง SUPERTOMMO ที่เราทำมาในช่วงหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นแสงไฟในวิดีโอที่แบบค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากกว่าแต่ วันนี้เนี่ยทอมได้ไฟชุดใหม่มานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของที่ทอมจะเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยทอมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้ากับแสงแบบนี้ทอมก็เลยขอลองเปลี่ยนดูนิดนึง ของที่ทอมจะเอามารีวิวในวันนี้เป็นลำโพงครับ แต่เป็นลำโพง soundbar ตัวลำโพง soundbar ที่ทอมเอามารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นลำโพงของยี่ห้อ Creative รุ่น Sound Blaster Katana V ทู X ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรีวิวกันเนี่ยทอมอยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ยี่ห้อหรือแบรนด์ Creative เนี่ยเป็นอะไรที่พอทอมเห็นแล้วทอมก็รู้สึกค่อนข้างจะนึกถึงความหลัง ขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่า ทอมเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่าอายุอยู่ในช่วง สี่สิบ กว่าๆแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตอนที่ทอมยังอายุน้อยๆเด็กๆ อายุ สิบ กว่าๆเนี่ย คือ ลำโพงคอมแล้วก็ sound card ของ Creative เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทอมมีความรู้สึกว่ามันฮิตมากเลยนะช่วงนั้นอะแล้วมันก็มีอยู่น่าจะช่วงประมาณทอมอายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ทอมก็เก็บเงินแล้วก็ได้ซื้อ sound card ของ Sound Blaster มา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น Audigy สอง หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งทอมซื้อมาเนี่ยตอนนั้นจริงๆก็คือทอมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทอมจะซื้อมาเพื่ออะไร แต่ก็มีต่อพวกแบบลำโพง ห้าจุดหนึ่ง Surround หรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็พอได้กลับมาลองของของ Creative เนี่ยก็จะ รู้สึกได้ย้อนกลับไปนึกถึงความหลังนิดนึงครับ ถ้าใครได้ดูไม่นานก่อนหน้านี้เนี่ยครับ พงเขาเพิ่งทำรีวิวลำโพงตัว Creative Sound Blaster Pebble X Plus ไป ซึ่งหลังจากที่พงทำรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยทอมก็ขอเอามาใช้ต่อครับ เพราะว่าในห้องที่ทอมทำงานอยู่เนี่ยครับ ทอมก็จะมีชุด Mac Studio ที่ทอมใช้ทำงานตัดต่อวิดีโอเป็นชุดหลักใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยทอมมีไปซื้อ Intel N U C มาอีกเซตหนึ่งแล้วก็ต่อคอมไว้อีกเซตหนึ่งซึ่งตัวเซตนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วหน้าจอที่ทอมต่อเอาไว้เนี่ยมันก็มีลำโพงอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงมันก็จะค่อนข้างเบาไง ก็คือเหมือนเสียงลำโพงจากจอมอนิเตอร์คอมธรรมดา ทอมก็เลยอยากจะได้ลำโพงชุดเล็กๆที่ราคาไม่แพงมากมาเสียบเอาไว้เผื่อที่เวลาที่ทอมใช้ชุดนี้เนี่ยทอมก็จะได้ฟังเสียงได้ชัดเจน เปิดอะไรฟังได้นิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับ ถามว่าลำโพงชุดนั้นเนี่ยคือใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นลำโพงตัวเล็กๆมากับซับวูเฟอร์ที่เป็นลูกเต๋าอันเล็กๆ แต่พอทอมได้ soundbar ตัวนี้มาเนี่ยคือทอมมีความรู้สึกแปลกใจหลายอย่างมาก เรื่องแรกเลยครับก็คือกล่องตอนที่ทอมเห็นกล่องใช่ไหมครับทอมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกล่องมันเล็กจัง คือเท่าที่หาข้อมูลก่อนที่จะทำรีวิวเนี่ยลำโพงมันมี soundbar แล้วมันก็มีซับวูเฟอร์มาด้วยนี่หว่า พอเปิดออกมาก็รู้เลยครับว่า ตัว Subwoofer ของมันเนี่ยทำออกมาแบบดีไซน์บางมากๆ แล้วก็ตัวลำโพง Soundbar ที่มาด้วยเนี่ยทอมมีความรู้สึกว่ามันใช้งานกับหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หรือ สามสิบสอง นิ้วได้เหมาะมากๆ ตอนนี้เรามาดูสเปคโดยรวมของ Sound Blaster Katana V ทู X กันบ้างดีกว่าครับ Soundbar ตัวนี้จะมี driver ทั้งหมด ห้า ตัว แล้วก็ใช้แอมป์ที่ Creative เรียกว่า Tri-Amplify Design หรือพูดง่ายก็คือแยกขับ สาม ทางนั่นแหละครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น Tweeter ที่ ห้า วัตต์คูณสอง Mid Range ที่ ยี่สิบ วัตต์คูณสอง แล้วก็ Subwoofer อีก สี่สิบ วัตต์ รวมกันเป็น เก้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส และมี Peak Power ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ โดยที่มี Multi-Core ดี เอส พี Chipset ควบคุมการทำงาน การเชื่อมต่อต่างๆ ต้องถือว่าจัดเต็มมาก แล้วก็มีมาให้ครบกว่าลำโพง Soundbar สำหรับทีวีหรือลำโพงคอมราคาแพงกว่านี้หลายๆตัวซะอีก ด้านหลังจะมีช่องเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ ARC ถัดไปก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สำหรับเสียบ dongle เอส เอ็กซ์ ไฟ แล้วก็มี ยู เอส บี C Analog aux in Optical in Sub out แล้วก็ช่องเสียบไฟ ส่วนด้านหน้าจะมีช่อง Mini Jack สำหรับเสียบหูฟัง นอกจากการเชื่อมต่อผ่านสายแล้ว Katana วี ทู เอ็กซ์ ตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth ด้วยนะครับ ซึ่งถึงมันจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แต่ด้วยความที่มันเป็นลำโพงที่เราต้องเสียบสายไฟเพื่อฟังในบ้านหรือในห้องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ทอมคิดว่ามันก็โอเค เพราะเวอร์ชันหลังๆจากนั้นเนี่ยมันจะเน้นไปที่พวก low energy มากกว่า ส่วนที่ทอมคิดว่าอาจจะน่าเสียดายสำหรับหลายๆคนก็คือมันรองรับแค่ เอส บี ซี codec อย่างเดียว โดยส่วนตัวคือ use case ของลำโพงตัวนี้เนี่ยทอมมองว่ามันเป็นอะไรที่เราก็น่าจะใช้ต่อเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ โดยตรงผ่านสายมากกว่าอยู่แล้ว แล้วทอมก็แนะนำว่าต่ออย่างนั้นก็ดีกว่าจริงๆ รองรับ Dolby Digital ด้วยถ้าเราต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ARC หรือ Optical แต่ถ้าเราจะต่อมือถือไว้ฟังบ้างมันก็โอเค เรื่องหนึ่งที่ทอมต้องบอกตรงๆก็คือตัวทอมเองเนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์กับลำโพงคอมหรือลำโพงมัลติมีเดียมากเท่าไหร่ คือส่วนใหญ่สำหรับคอมที่ทอมใช้ทำงาน ทอมก็ต่อเป็นพวก Studio Monitor ผ่าน Audio Interface ส่วนเวลาที่ทอมจะดูหนังหรือฟังเพลงแบบจริงๆจังๆ ทอมก็จะไปใช้ชุด สอง Channel หลัก ยังไงฝากไปตามช่อง Audio Tips ที่เราจะเน้นเรื่องเครื่องเสียงกันด้วยนะครับ มีรีวิวแอมกำลังจะลงใกล้ๆนี้ สิ่งที่ทอมอยากจะบอกก็คือ พอทอมได้มาลอง Soundbar ตัวนี้ทอมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมี feature มาให้เยอะมากเลย
ตอนนี้เรามาดูในตัวแอปกันเลยครับ แอปก็จะชื่อว่า Creative นะครับ มีให้ดาวน์โหลดได้จากทั้งใน Windows แล้วก็ macOS เวอร์ชันที่ทอมใช้อยู่ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชันบน Windows นะครับ ก็มีฟีเจอร์ให้เยอะมากอย่างที่ทอมบอกเลย ตรงนี้เรามาเริ่มดูจากด้านหน้าก่อนเลยครับ จะมีให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะฟังจากตัวลำโพง หรือจะฟังจากตัวหูฟัง ถ้าในเวลาที่เราไม่ได้เสียบหูฟังไว้เนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเลือกได้อยู่นะครับ เสียงก็จะไม่ออกมาที่ลำโพง แต่ว่าตอนนี้ทอมไม่ได้เสียบหูฟังไว้ก็เลือกไว้ที่ลำโพงก่อนดีกว่า ด้านล่างเนี่ยก็จะมีให้เลือกได้ว่าเราจะเซตความดังของลำโพงไว้เท่าไหร่ แล้วก็ความดังของไมค์ไว้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปเราไปดูใน Playback กัน ใน Playback เนี่ยเราก็จะเลือก Audio Quality ได้นะครับ มีให้เลือก สิบหก บิต สี่สิบแปด กับ เก้าสิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด กับ เก้าสิบหก เหมือนกัน ทอมเลือกไว้ที่ ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด ซึ่งเป็นค่า default ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีให้เราเลือก config ได้ครับว่าเราจะเซต Soundbar กับ Headphone ของเราเนี่ยให้มีเสียงแบบไหน จะเป็น ห้าจุดหนึ่ง Surround สำหรับ Soundbar หรือว่าจะเลือกเป็น Stereo ก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเวลาที่เราเลือกเป็นหูฟังเนี่ย ก็สามารถที่จะดูได้ว่าตรงนี้นะครับที่มีให้เรากด test เนี่ยจะมีรูปเหมือนกับหูฟังขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น Easter egg เล็กๆ น่ารักดี ตอนนี้ทอมเซตกลับไปที่ Speaker ต่อ แล้วเราก็เข้าไปดูในแท็บ Recording กันครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าใหม่นะครับว่าจะทำการอัดที่เท่าไหร่ มีให้เลือกที่ สิบหก สี่สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ตรงนี้ก็สำหรับ Digital Audio Interface อย่างเช่นตัว Optical ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ก็มีให้เลือก สิบหก สี่สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด เหมือนกัน ถัดลงไปก็จะเป็น Settings ตรงนี้ก็เป็นค่าทั่วไปของตัว Soundbar แล้วก็ตัวแอปครับ Display ตรงนี้ที่มันเขียนว่า Dark Bright แล้วก็ Off อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ด้านหน้าของ Soundbar นะครับ ธรรมดาทอมก็จะตั้งไว้ที่ Dark นี่แหละ ทอมไม่อยากให้มันแสงจ้าเท่าไหร่ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกปรับค่าของ Subwoofer ได้ แล้วก็มีเลือกค่า Energy Saving ได้ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้เนี่ย ตัว device ก็จะเข้าไปสู่โหมด Standby หลังจากที่เราไม่ได้ใช้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็มี Auto Standby ด้านล่าง ตรงนี้ก็มีปุ่มเปิดและปิด เอช ดี เอ็ม ไอ ซี อี ซี สำหรับคนที่เอาไว้ต่อกับทีวีผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ อ่า อันนี้ก็มีให้เลือกกด Reset นะครับ แล้วก็สำหรับเช็ค Firmware ก็กดตรงนี้ได้เลย กลับไปดูที่หน้า device กันต่อ เราเริ่มดูจากตรง Sound Mode นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับ อี คิว ให้เรากดเลือกได้เยอะมากเลยครับ มีเป็นสำหรับเกมบางเกมด้วย ถัดลงมา Super X-Fi อันนี้สำหรับเอาไว้ต่อหูฟังที่เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีครับ Acoustic Engine อันนี้ก็จะเป็นการปรับพวกค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่นค่า Surround ว่าอยากจะได้เท่าไหร่ ค่า Crystallizer หรือว่าทำให้เสียงของเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันดีขึ้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Smart Volume ครับ อันนี้เราใช้ adjust ตัว Dynamic Range สำหรับเวลาการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เราสามารถเข้าไปกดเลือกได้ว่าจะเลือกโหมดกลางคืน หรือว่าโหมดเสียงดังตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่ทอมก็ปิดไว้ ซึ่งก็เป็นค่า default ของมัน ถัดไป Dialog Plus ก็ตามที่ชื่อมันบอกเลยครับ เอาไว้ใช้เร่งเสียงพูดนะครับ ในเวลาใช้งาน ไปดูใน Headphones เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดไปใช้ Headphones ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ แล้วก็เลือกปรับได้เฉพาะเวลาที่เราใช้ Output นั้นๆ กลับไปที่หน้าหลักครับ ถัดไปก็จะเป็น อี คิว นะครับ ตรงนี้ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลย ก็ตามที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีตามเกมต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ลงมาด้านล่าง Crystal Voice ตรงนี้ก็จะเป็นการ Optimize เสียงของไมโครโฟนนะครับ Smart Volume ก็คือถ้าเราเปิดไว้เนี่ย ตัวระบบก็จะพยายาม adjust เสียงของเรานะครับ ไม่ว่าตัวปากของเราจะอยู่ใกล้หรือไกลไมค์ก็ตามนะครับ ตรงนี้ก็มี อี คิว สำหรับไมค์มีให้เลือกหลายอย่างเลย แล้วก็ด้านล่างอันนี้จะเป็น Focus Focus เนี่ยเราจะใช้ปรับองศาในการรับเสียงของไมค์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้กว้างๆเนี่ย เสียงจากไมค์ก็จะรับจากแนวกว้างมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปรับไว้ที่องศาแคบๆเนี่ย ก็จะทำให้รับเสียงโดยตรงจากด้านหน้าได้ดีกว่า ถัดไป Scout Mode Scout Mode ก็เป็นโหมดสำหรับเล่นเกมแหละครับ ก็อย่างที่เขาเขียนไว้เลยว่าเอาไว้ใช้เล่นพวกเสียงเท้า เสียงพูด หรือว่าอะไรเงี้ยในเกมนะครับ เราสามารถเซตตัว Hotkey เอาไว้ได้นะครับ ถัดไป Lighting ก็เอาไว้ปรับตัว อาร์ จี บี ครับ มีเอฟเฟกต์ให้เลือกหลายแบบอยู่ แล้วก็มีให้เราเลือกสีได้นะครับ มีให้เซตได้หลาย ๆ อย่างต่างๆนานา ตรงนี้ Decoder ก็สำหรับเวลาที่เราเล่นตัว Dolby Digital เนี่ย เราสามารถเลือกที่จะปรับได้นะครับว่าเราจะเลือก Dynamic Range ไว้ที่ตรงไหน ไว้ที่ Normal Full หรือว่าในเวลากลางคืน ถัดไปก็จะเป็น Mixer ครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้ปรับ Volume ปรับ Gain ในส่วนของต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย Custom Buttons ตรงนี้ทอมชอบมากเลย ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ทอมชอบของตัว Soundbar ตัวเนี้ยก็คือรีโมทของมันเนี่ยทำมาให้เราปรับได้แบบเยอะมาก เราสามารถที่จะเอาตัว Custom Buttons ตรงนี้ครับ ที่มีให้เราเลือก ซี หนึ่ง ถึง ซี หก เนี่ยผูกเอาไว้ แล้วก็เอาไปผูกไว้กับบนตัวรีโมทของเราได้ ซึ่งเวลาที่เรากดปุ่มปุ่มเดียวเนี่ย มันก็จะปรับไปโหมดต่างๆ ที่เราเซตไว้ในนี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับ มีให้เราเลือกเซตหลายอย่างมากเลย ทั้ง Commands เปิดหรือปิด Scout Mode เปิดหรือปิด Mic Monitoring แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเซตอะไรไว้แล้วกลัวว่าตัวเองจะเผลอกดไปโดนเนี่ย ก็ตั้งไว้เป็น None ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทอมจะเลือกตั้งไว้ที่ Commands แล้วก็ Set Sound Mode ไว้นะครับ อย่างที่เห็นว่าอันแรกเนี่ยทอมเซตไว้เป็น Movies อันที่สองทอมเซตไว้ให้เป็น Music เพราะว่าบางทีเนี่ยถึงตัวรีโมทจะมีปุ่มให้เรากดเยอะครบทุกอย่าง แต่ว่าในการไล่แต่ละโหมดเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องกดไล่หน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เล่นเกมเกมไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็สามารถที่จะเซต Sound Mode ตรงนี้เลือกไว้สำหรับเกมนั้น แล้วก็ pair ไว้ที่ปุ่ม Custom ตรงนี้ได้นะครับ ถัดไป อาร์ จี บี Light ตรง อาร์ จี บี Light เนี่ยก็คือบนรีโมทเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม อาร์ จี บี Light ครับ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้เอาไว้ แล้วก็เซตไว้ว่าเวลาที่เรา toggle ปุ่มนี้บนรีโมทเนี่ยให้มันปรับแสงของ อาร์ จี บี ไว้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่างที่ทอมบอกเมื่อกี้ครับว่าเราสามารถเซตโหมดต่างๆไว้ที่ปุ่ม Custom หก ปุ่มได้ แต่ว่าสำหรับปุ่มโหมดที่มีอยู่บนรีโมทเหมือนกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันครับว่าเราจะ toggle มันไว้กี่อย่างอะไรยังไงบ้าง เลือกได้มากที่สุด สี่ อันครับ
เสียงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทอมต้องบอกว่า benchmark ของทอมมาจากลำโพง แล้วก็อุปกรณ์ที่รวมกันราคาสูงกว่า Soundbar เซตนี้ไปแบบ สองถึงสาม เท่าเป็นอย่างน้อย แต่โดยรวมทอมคิดว่าเสียงของมันโอเคมากนะครับ หลักๆเนี่ยทอมก็จะต่อไว้กับ Intel เอ็น ยู ซี ผ่าน ยู เอส บี ซี แล้วทอมก็ใช้ดูหนังหรือไม่ก็ดูคลิป YouTube ต่างๆเป็นส่วนใหญ่ เสียงก็ให้ความรู้สึกเต็มดีครับ แล้วก็รู้สึกมีเสียงแยกซ้ายขวาได้ค่อนข้างดี ถึงจะไม่ได้แยกได้เท่ากับลำโพงสเตอริโอสองข้าง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแท่งตรงกลางแน่ๆ แนวเสียงเนี่ยก็จะสดๆหน่อยครับ เบสจากซับวูเฟอร์ก็ใหญ่พอสมควรเลย โดยส่วนตัวแล้วทอมมักจะลดเสียงจากซับวูเฟอร์ลงไปหน่อย ไม่งั้นมันจะกลบเสียงอย่างอื่นลง โหมดเสียงเนี่ยด้วยความที่มันมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปรับ อี คิว ได้ด้วย หลายๆคนน่าจะชอบกัน แต่ส่วนใหญ่ทอมก็จะวนๆอยู่กับ Movies หรือไม่ก็ Music Mode เนี่ยแหละครับ ตัว Virtual Surround Mode ที่เราเลือกปรับได้สำหรับทั้ง Soundbar แล้วก็หูฟัง ทอมต้องบอกว่าสำหรับเวลาที่เราฟังจากลำโพง Soundbar เนี่ยครับ ทอมคิดว่าเสียงเสมือนสำหรับลำโพงด้านหลังมันไม่ได้เนียนมากเท่าไหร่ คืออาจจะมีบ้างแต่มันไม่ได้เป็น Virtual Surround ขนาดนั้น แต่สำหรับหูฟังเนี่ยจุดขายอย่างหนึ่งของลำโพงตัวนี้ก็คือ มันมีระบบ process เสียง Super X-Fi หรือ เอส เอ็กซ์ ไฟ ที่เราสามารถดาวน์โหลดแอปในโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้สแกนหูของเราแล้วก็เอามาใช้ร่วมกับแอปในคอมเพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์เสียง Surround ให้เหมาะกับหูเรามากที่สุด โดยที่มันมีโปรไฟล์เสียงที่ custom สำหรับหูฟังหลายๆรุ่นด้วย ซึ่งจากใน list ทอมมีตัว ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro อยู่แล้ว เท่าที่ทอมลองทอมคิดว่ามันให้เสียง Surround เสมือนได้ดีเลยครับ ติดอยู่แค่ว่าตัว ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro รุ่นที่ทอมมีเนี่ย มันเป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบ โอห์ม ซึ่งขับยากที่สุด ทอมคิดว่าถ้าใครมีรุ่น สามสิบสอง หรือ แปดสิบ โอห์มอยู่ก็น่าจะใช้ด้วยกันได้ดีเลย ยิ่งถ้ามีหูฟังของ Creative รุ่นที่รองรับได้ด้วยเนี่ย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ หรือนอกจากนั้นเราก็ยังมีโปรไฟล์เฉพาะสำหรับอีกหลายๆรุ่น แล้วถ้าเราไม่มีหูฟังรุ่นที่อยู่ใน list ก็มีโปรไฟล์เสียงแบบ Universal ให้เราเลือกได้ทั้งสำหรับ Headphones แล้วก็ Earphones แต่เท่าที่ทอมลองกับหูฟังคู่อื่นที่ทอมมี อาจจะทำในส่วนนี้ได้ไม่ดีเท่ากับรุ่นที่มีโปรไฟล์เฉพาะ การใช้งานโหมด Super X-Fi ตรงนี้เราสามารถที่จะเสียบสายหูฟังเข้าที่ด้านหน้าเครื่องได้เลยครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกโหมดได้ว่าจะใช้แบบทั่วไป หรือจะใช้โหมดที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ ตรงนี้ทอมว่าเป็นอะไรที่ทำมาให้ใช้ได้สะดวกดี ถามว่า Soundbar ตัวนี้เหมาะกับใคร ทอมขอเล่าให้ฟังดีกว่าว่า ส่วนลิงก์ที่ทอมชอบแล้วก็คิดว่า Soundbar Creative Sound Blaster Katana วี ทู เอ็กซ์ ตัวนี้มันเหมาะกับการใช้งานของทอมมากๆก็คือ ที่มันมีพอร์ต Optical In นั่นแหละครับ คือ setup ที่ทอมวาง Soundbar ตัวนี้ไว้ก็อย่างที่ทอมบอกเลยว่าหลักๆทอมใช้ต่อฟังเสียงจาก Intel นักที่ทอมวางไว้ใต้โต๊ะ แต่จริงๆแล้วทอมต่อมันไว้กับ CalDigit ที เอส ทรี Plus Dock เวลาทอมต้องการจะเอา MacBook Pro มาใช้ทำงานบางอย่างด้วย ซึ่งทอมก็ต่อ dock ตัวนี้เข้ากับจอมอนิเตอร์ผ่าน Display Port ไว้ แล้วทอมก็ต่อสาย Optical มาเข้ากับลำโพง Soundbar ด้วย แล้วหลายๆคนที่สนใจลำโพงตัวนี้ก็น่าจะใช้ประโยชน์จากมันในแบบ Multi Device คล้ายๆที่ทอมทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน ไฟ อาร์ จี บี จริงๆแล้วทอมไม่ได้เป็นคนที่ชอบ อาร์ จี บี เท่าไหร่นะครับ แต่ทอมคิดว่าตรงนี้เขาทำมาได้ดี การที่มันอยู่ข้างล่างทำให้ไม่แยงตาเวลาที่เราใช้ แล้วเวลามองจากด้านข้างมันก็สวยดี ตอนแรกทอมคิดว่าจะปิดนะ แต่สุดท้ายทอมก็ไม่ได้ปิด เปิดไว้มันก็ดูโอเค สำหรับการ setup อย่างที่ทอมบอกไว้ครับว่าโดยส่วนตัวแล้วทอมคิดว่า Soundbar ตัวนี้ยังไงมันก็เหมาะกับการใช้ในชุดเซตคอมพิวเตอร์มากกว่าทีวี แล้วสำหรับการวางบนโต๊ะเนี่ยครับ ถ้าเราจะวางมันบนโต๊ะเลยนั่นหมายความว่ามันก็อาจจะลำบากหน่อย ถ้าเราต้องการจะวางพวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือ accessories ไว้ใต้จอ เราต้องเอาไปวางไว้ข้างๆแทน ซึ่งมันก็จะกลับกับเวลาที่เราใช้ลำโพงสเตอริโอวางไว้ข้างๆจอใช่ไหมครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิดกัน แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Soundbar เซตนี้ก็คือ การออกแบบตัว Subwoofer ที่ทำออกมาให้มันบางๆ เอาไปจัดวางได้ง่าย โดยเฉพาะกับโต๊ะคอมส่วนใหญ่ที่ไม่น่าจะมีขนาดใหญ่มากนัก ตรงนี้ทอมว่าทำออกมาได้ดีเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในกล่องก็ยังมี wall mount มาให้ด้วยสำหรับคนที่อาจจะเมาส์จอไว้กับผนังด้านหลังโต๊ะ ตรงนี้ก็ใช้เมาส์ตัว Soundbar ได้ด้วย คือโดยรวมทอมคิดว่า Soundbar Creative Sound Blaster Katana วี ทู เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ทำออกมาเป็นตัวเลือกได้ดีเลยนะครับสำหรับคนที่มีความต้องการจะจัด setup คอมในรูปแบบที่แตกต่าง มี feature มาให้ปรับแต่งเยอะแล้วเสียงก็เป็นอะไรที่ดีพอสมควร เหมาะกับใช้พวกดูหนังหรือเล่นเกมได้ดีเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทอมใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยครับ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์เลย แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ให้ทอมด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ